สวัสดีครับ กชวรรณฟาร์มนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี item ใหม่นะครับ คือชุดเกียร์นะครับ เนื่องจากฟาร์มของเราเนี่ยใช้เครื่องปั่นแก๊สนะครับ อ่า สิบสี่ แรงม้า นะครับ ตอนนี้คือเครื่องปั่นแก๊สนะครับ ใช้ได้ถึงตอนนี้รุ่นจะเข้ารุ่นที่สี่แล้วนะครับ พอดีกำลังแรง เครื่องอ่าปั่นแก๊ส drop ลงนะครับ เราถึง มีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือใช้ ชุดเกียร์นะครับ มาเพิ่ม ให้ชุดเกียร์สั่งงานนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มความแรงให้เร็วขึ้นนะครับ ประกอบชุดเกียร์นะครับ ติดต่อนะครับกับ ช่างพอดีเห็นเจออยู่ในช่อง TikTok นะครับโซเชียล นะครับ ลองก่อนนะครับสักเครื่องหนึ่งว่าจะได้ผลดีโอเคไหมนะครับ เครื่องนี้เราได้มาในราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ตามระยะทางนะครับ ของ การเดินทางที่จะมาทำการติดแล้วก็ ค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ช่างคิดรวมให้ผม สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เนื่องจากผมอยู่ใกล้กับทีมงานช่างนะครับ ห่างกันแค่ไม่ถึง ห้าสิบหกสิบ กิโลนะครับ ณ ตอนนี้ก็ทำไปก็มีช่วงฝนตกไปนะครับ
ฝนกระตก ทีมงานคุณภาพ
ตอนนี้เราก็ใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ กำลังประกอบ เครื่องขึ้นแท่นนะครับ นี่ครับ ก็คือ เอ่อสตาร์ทติดนะครับ กำลัง ลองเครื่องลองอะไร จากต้นคลิปเราก็ได้ทำการวัดแรงลมแล้วนะครับ ได้อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็จะมาลองวัดอีกทีตอนที่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ดูศักยภาพของ เครื่องปั่นแก๊สแล้วก็ศักยภาพของเกียร์ด้วยนะครับ ศักยภาพเครื่องปั่นแก๊สคือของผมมัน drop ลงครับ จาก สิบสี่ แรงน่าจะเหลืออยู่ประมาณ สิบสอง แรงประมาณนี้นะครับ คือมันปั่นพัดลมเจ็ดตัวไม่ขึ้นนะครับ ปั่นได้แค่ห้าตัวนะครับ สูงสุด ทีนี้เราเลยเพิ่มชุดเกียร์เข้ามาใส่นะครับ เพราะว่าเครื่องปั่นแก๊สเรานี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรบำรุงเยอะนะครับ มีแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนหัวเทียน แค่นั้นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะดีสมบูรณ์แบบนะครับ เครื่องปั่นแก๊สผม ก็มั่นใจทีมงานช่าง ทุกทีมนะครับ ที่เราได้เลือกจัดสรรหามา ทำให้เรานะครับ เมื่อกี้ก็ เป็นเครื่องเสียงมันดันๆอยู่นะครับ ก็คือ เราจะพยายามปรับให้มันสมดุลกันนะครับ ทีนี้พอเรา ทำอะไรเสร็จเปลี่ยน โมเล่หน้าสองหน้าสามก็ว่าไปนะครับ คือเปลี่ยนเสร็จคือให้ให้ลงตัวกับสไตล์ที่เราต้องการนะครับเขาทีมช่างก็จะจูนจูนชุดเกียร์นะครับให้ให้อยู่ที่เกียร์สามนะครับให้โยกอยู่แค่สามเกียร์ นะครับสูงสุด แล้วก็จะเป็นการจบนะครับแล้วก็ ต่อไปก็คือจะวัดแรงลมวัดประสิทธิภาพนะครับว่าเพิ่มชุดเกียร์เข้ามาแล้วมัน ข้อแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ผมลืมบอกไปนะครับตอนที่ ก่อนที่จะมาทำชุดเกียร์ผม ของผมอ่ะ ปั่นแค่พัดลมห้าตัวนะครับใช้ไฟฟ้าสองทีนี้พอใส่ชุดเกียร์แล้วผมปั่นพัดลมได้เจ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ศักยภาพแรงลมนะครับที่วัดได้ก็อยู่ที่เจ็ดนะครับเจ็ดกว่า เจ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะครับ มันเป็นเครื่องแค่สิบสี่แรงนะครับแล้วก็เครื่องแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็สู้เครื่องคูโบต้าที่ ใช้น้ำมันไม่ได้นะครับผมความแรงนะครับมันเป็นเครื่องดัดแปลงอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราเอามาใช้เพื่อเพื่อความประหยัดไฟนะครับเพราะว่าโรงหมู แต่ละชุดนะครับเราจะจ่ายค่าไฟอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับสองหลัง นะครับ